ทุกคนเคยคิดกันไหมครับ ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่เกิดมาเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมีชีวิตที่ดี แต่อยู่ๆวันหนึ่งได้เจอเหตุการณ์ที่แสนสะเทือนใจที่มันหนักหนาสาหัสมากๆ จนกลายมาเป็นคนบ้า คนวิกลจริตขึ้นมาได้นั้น เขาต้องเจอเหตุการณ์ที่รุนแรงขนาดไหนถึงทำให้เป็นแบบนี้ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีมาแล้วนะครับในสมัยพุทธกาลเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกเศรษฐี แต่ต้องเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่สะเทือนใจ จนทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนบ้า และผู้หญิงคนนั้นก็ได้เจอกับพระพุทธเจ้าของเรา และเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าพระพุทธเจ้าจะช่วยผู้หญิงคนนี้ได้ยังไง มาเริ่มกันเลย ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลในกรุงสาวัตถีได้มีเศรษฐีคนหนึ่งที่มีทรัพย์สมบัติมาก และเศรษฐีคนนั้นได้มีลูกสาวคนหนึ่งเป็นสาวที่มีรูปงาม และเมื่อลูกสาวนั้นอายุได้ 16 ปี เศรษฐีและภรรยาของเศรษฐีก็มีความรู้สึกเป็นห่วงลูกขึ้นมา เพราะว่าลูกนั้นได้เริ่มเติบโตเป็นสาวแล้ว ก็ด้วยความที่ห่วงลูกมากๆ ก็เลยแก้ปัญหาแบบคนรวยนะครับ ก็คือได้สร้างปราสาท7ชั้นไว้ให้ลูกสาวนั้นอยู่ ก็คือไม่อยากให้พบปะกับชายใด และก็ให้มีคนรับใช้1คนที่เป็นผู้ชายให้มาดูแลลูกสาวของตนเอง และมีอยู่วันหนึ่งทางเศรษฐีนั้นก็อยากจะหาคู่ให้กับลูกสาวของตนเองที่เหมาะสม ก็เลยไปหาผู้ชายที่มีสกุลเสมอกันให้มาแต่งงานกับลูกสาวของตนเอง เรื่องแบบนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลแล้ว ซึ่งปัจจุบันการคุมถุงชนก็ยังมีอยู่ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประเทศอินเดียนี่แหละครับ แต่เศรษฐีนั้นก็ไม่รู้นะครับ ว่าตอนนี้ลูกสาวของตนเองกับคนรับใช้นั้นได้ถูกใจและชอบกันไปแล้ว คราวนี้เมื่อลูกสาวของเศรษฐีนั้นได้รับข่าวแล้วว่าจะมีการจัดงานแต่งของตัวเองกับผู้ชายอีกคนที่มีสกุลเสมอกัน ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน ลูกสาวเศรษฐีก็ไม่ได้อยากจะแต่งงาน ก็เพราะว่าตอนนี้ได้รักกับคนใช้ไปแล้ว ก็เลยบอกกับคนใช้คนรักของตนเองไปว่า ถ้าท่านรักฉัน จงพาฉันหนีไปเถิด ส่วนคนรับใช้ก็ได้ตอบตกลงนะครับ ว่าจะพากันหนีออกไปแล้วไปใช้ชีวิตด้วยกัน และก็ได้นัดกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาเช้าตรู่เราจะไปเจอกันที่หน้าประตูเมือง พอเมื่อวันนั้นมาถึงลูกของเศรษฐีนั้นก็ได้นุ่งผ้าแบบเก่าๆสยายผม คือพยายามจะปลอมตัวให้เข้ากับพวกทาสี ทาสีก็แปลว่าทาสที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็คือจะทำตัวให้กลมกลืน และก็เดินไปที่ที่นัดหมายกับคนใช้เอาไว้ในเวลาเช้าตรู่พอถึงเวลาทั้งสองคนก็มาเจอกันในที่ที่นัดหมายกันไว้แล้ว แล้วก็พากันเดินไปยังแถบชนบทที่ห่างออกไปจากตัวเมือง แล้วก็ได้ไปอาศัยอยู่ในแถวนั้น จนเวลาผ่านไปก็ได้ใช้ชีวิตกับคนรับใช้ผู้นี้ และนางก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นมา ด้วยความที่นางเคยเป็นลูกของเศรษฐี ใช้ชีวิตแบบสุขสบาย พอตั้งครรภ์ขึ้นมา ก็ได้นึกถึงบิดามารดา แล้วได้พูดกับสามีตนเองไปว่า ตอนนี้เราตั้งครรภ์แล้ว และในที่แห่งนี้คงไม่มีใครมาดูแลอุปการะพวกเรา เราขอให้ท่านนำเรากลับไปที่บ้านเกิดเถิด เราจะไปคลอดบุตรที่นั่น ปกติแล้วบิดามารดาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน ถ้าเห็นลูกของเราแล้วท่านก็คงจะให้อภัย ส่วนฝ่ายสามีก็คัดค้านเลยนะครับ ก็คือจริงแหละถ้าบิดามารดาเห็นลูกสาวของตนเองกับหลานก็คงจะไม่ทำอะไร แต่เราเนี่ยเป็นคนรับใช้ ถ้าเราไปที่นั่นเราคงต้องได้รับโทษอย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วสามีก็ไม่ให้นางนั้นไปนะครับ และมีอยู่วันหนึ่งสามีได้ออกไปหาของในป่า นางเห็นดังนั้นก็มีความคิดว่าจะหนีกลับไปคลอดลูกที่บ้านเกิด นางก็ได้ไปบอกเพื่อนบ้านในบริเวณใกล้เคียงไว้ว่า หากสามีเรากลับมาแล้วไม่เห็นเรา ถ้าสามีมาถามก็ให้บอกไปว่าเราเนี่ยกลับไปคลอดลูกที่บ้านเกิด เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าจะหนีกลับก็ยังเป็นห่วงสามีนะ เลยฝากให้เพื่อนบ้านแถวนั้นไปบอกให้ เพราะถ้าอยู่ๆออกไปเลย โดยสามีไม่รู้อะไรเลย ก็คงจะกังวลเป็นอย่างมาก และคราวนี้พอสามีกลับมาบ้านก็พบว่านางไม่อยู่ ก็เลยไปถามเพื่อนบ้านในบริเวณใกล้เคียง เพื่อนบ้านแถวนั้นก็บอกว่านางกลับบ้านไปแล้ว พอสามีได้ยินแบบนั้นก็รีบไปตามนางกลับมา สุดท้ายแล้วด้วยความที่นางท้องแก่ เวลาเดินก็เดินลำบาก ค่อยๆเดิน สามีจึงตามมาทัน แล้วก็อ้อนวอนขอให้นางอย่าไปเลย แต่นางก็ไม่ฟังจะไปให้ได้ แล้วในจังหวะนั้นอยู่ๆลมกัมมัชวาตของนางก็ปั่นป่วน ลมกัมมัชวาตก็คือลมที่อยู่ในท้องของผู้หญิงที่กำลังจะคลอดลูกนะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณได้เลยว่านางกำลังจะคลอดลูกแล้ว เมื่อสามีเห็นดังนั้นก็ให้นางไปนอนอยู่ที่พุ่มไม้พุ่มหนึ่ง แล้วก็นอนคลอดอย่างยากลำบากอยู่ตรงนั้น สุดท้ายแล้วก็ได้คลอดลูกออกมาได้สำเร็จ พอคลอดลูกเสร็จแล้ว นางก็มีความคิดว่า ตอนนี้เราก็คลอดบุตรออกมาแล้ว ก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วที่จะกลับไปที่บ้านเกิด ก็เลยพากันกลับไปที่บ้านของสามีตามเดิม และเมื่อเวลาผ่านไป นางก็ได้ตั้งครรภ์อีก คราวนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คือ นางก็ขอสามีว่าตนเองอยากจะกลับไปคลอดบุตรที่บ้านเกิด แต่สามีก็ไม่ให้ไป นางก็หาโอกาสตอนที่สามีไม่อยู่บ้าน ก็แอบหนีไป นางก็อุ้มลูกหนึ่งคนไปด้วยพร้อมกับแบกลูกที่อยู่ในท้องที่แก่อีกสุดท้ายแล้วสามีกลับมาไม่เห็นนางก็รู้แล้วแหละว่านางต้องหนีกลับบ้านแน่นอนก็เลยตามไปสุดท้ายด้วยความที่เป็นผู้หญิงท้องแก่แล้วต้องแบกลูกอีกหนึ่งคนมาด้วยเวลาเดินก็เดินได้ช้าทำให้สามีตามมาทันสามีก็ขอให้นางกลับบ้านแต่นางไม่กลับและอยู่ๆคราวนี้ได้เกิดเมฆลูกใหญ่กำลังตั้งเขาทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูฝนและฝนก็ได้ทำการตกมาอย่างหนักในขณะนั้นลมกัมมัชวาตในท้องของนางเริ่มปั่นป่วนก็รู้ได้เลยว่าจะต้องคลอดบุตรออกมาสามีเห็นดังนั้นก็เดินตรวจดูสถานที่หาสถานที่ที่ไม่เปียกฝนและจะทำการคลอดบุตรก็ได้เดินไปถึงจอมปลวกแห่งหนึ่งก็คิดว่าจะใช้ที่ตรงนี้แหละในการคลอดบุตรแต่บนจอมปลวกก็ได้มีพุ่มไม้อยู่สามีจึงได้เอามีดที่ติดตัวมาจะเอาไปตัดพุ่มไม้ตรงนั้นพอเดินเข้าไปใกล้จอมปลวกปรากฏว่าได้มีงูเลื้อยเข้ามากัดจึงทำให้สามีนั้นล้มลงอยู่ตรงนั้น ในตอนนั้นทางภรรยาก็พยายามจะมองดูทางนู้นทางนี้แล้วก็สงสัยว่าทำไมตอนนี้สามียังไม่มาสักทีและด้วยที่ว่าตอนนี้ตัวเองใกล้จะคลอดแล้วก็ขยับตัวไปไหนไม่ได้สุดท้ายแล้วก็ต้องคลอดบุตรในที่ตรงนั้นและได้เสวยทุกข์อย่างมหันต์จากการคลอดบุตรในครั้งนี้พอคลอดบุตรออกมาได้ฝนก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะหยุดตกเลยลูกทั้งสองก็ร้องไห้ส่วนนางก็ขยับไปไหนไม่ได้นางก็เลยใช้ตัวของนางมาค่อมลูกทั้งสองคนไว้เพื่อไม่ให้โดนฝนนางนั่งในท่าค่อมแบบนี้ตลอดทั้งคืนจนถึงตอนเช้าพอรุ่งเช้าร่างกายของนางก็ได้เปลี่ยนสีคล้ายกับสีของใบไม้เหลืองเหมือนกับไม่มีเลือดนี่แหละครับก็เพราะว่าโดนฝนทั้งคืนพอเราฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนพอจะจินตนาการกันออกใช่ไหมครับว่านางนั้นได้รับความทุกข์ทรมานขนาดไหนแต่แค่นั้นยังไม่พอยังมีเรื่องที่ทำให้นางเจ็บปวดอีกเยอะเดี๋ยวไปฟังกันต่อครับพอตอนเช้านางเริ่มมีกำลังขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็อุ้มลูกที่เพิ่งคลอดแล้วก็เดินจูงลูกอีกคนนึงเดินไปตามทางที่เมื่อวานสามีนั้นเดินไปพอเดินไปถึงก็เห็นว่าตอนนี้สามีของตนเองนอนตายอยู่ที่จอมปลวกและร่างกายของสามีนั้นก็กลายเป็นสีเขียวไปแล้วนางก็ได้โทษตัวเองว่าเป็นเพราะตัวเราเองนี่แหละที่ทำให้สามีต้องมาตายแบบนี้สุดท้ายแล้วนางก็ต้องเดินทางต่อไปก็คือจะพาลูกทั้งสองกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองคราวนี้เมื่อเดินมาถึงแม่น้ำหนึ่งซึ่งแม่น้ำนี้ชื่อว่าแม่น้ำอจิรวดีซึ่งจริงๆแล้วความสูงของแม่น้ำนี้จะสูงเพียงแค่หัวเข่าเท่านั้นแต่ด้วยที่ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักทำให้แม่น้ำแห่งนี้มีความสูงอยู่ที่ประมาณหน้าอกและนางต้องข้ามไปอีกฝั่งแต่จะข้ามไปพร้อมกับลูกทั้งสองคนก็คงไม่ไหว นางจึงบอกให้ลูกคนแรกที่พอจะฟังรู้เรื่องบอกให้รออยู่ตรงนี้ก่อนนางจึงพาลูกที่เพิ่งคลอดอุ้มไปและข้ามไปอีกฝั่งพอถึงอีกฝั่งก็ได้นำกิ่งไม้ต่างๆมากองไว้แล้วเอาลูกที่เพิ่งคลอดวางไว้ตรงนั้นแล้วก็เดินกลับไปรับลูกอีกคนและในขณะที่ข้ามไปได้อยู่ประมาณตรงกลางแม่น้ำก็ได้มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินมาและเหยี่ยวตัวนั้นก็เห็นเด็กทารกเหยี่ยวก็คิดว่าสิ่งนี้แหละคือชิ้นเนื้อเหยี่ยวนั้นก็ได้โฉบลงมาส่วนนางนั้นเห็นว่าเหยี่ยวกำลังจะโฉบลูกตัวเองก็เลยทำท่ายกมือร้องตะโกนเพื่อจะไล่เหยี่ยวไปแต่เหยี่ยวนั้นก็ลงมาโฉบเด็กทารกเอาขึ้นไปในอากาศได้ในที่สุดส่วนลูกอีกคนที่เห็นว่าแม่กำลังทำท่าทางมืออยู่ในตอนนั้นก็คิดว่าแม่นั้นเรียกก็เลยกระโดดลงน้ำไปเพื่อที่จะไปหาแม่ซึ่งจริงๆแม่ไม่ได้เรียกนะแต่แม่กำลังไล่เหยี่ยวและลูกก็โดนน้ำพัดไปส่วนนางเห็นดังนั้นก็ร้องไห้แล้วก็เดินลำพึงว่าบุตรของเราคนหนึ่งถูกเหยี่ยวโฉบไปบุตรของเราคนหนึ่งถูกน้ำพัดไปสามีของเราก็ตายในที่เปี่ยวก็คือเดินลำพึงลำพันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเดินเข้าใกล้กรุงสาวัตถีแล้วก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งนางจึงถามไปว่าท่านเป็นคนที่ไหนผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเราอยู่ในกรุงสาวัตถีนางก็ถามกับผู้ชายคนนั้นไปว่าท่านพอจะรู้จักตระกูลนี้ไหมนางก็บอกชื่อตระกูลไปผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าฉันทราบว่าตระกูลนี้คือใครแต่ว่าแม่นางอย่าถามถึงตระกูลนี้เลยให้ถามถึงตระกูลอื่นดีกว่าเดี๋ยวฉันจะบอกนางก็บอกไปว่าตระกูลอื่นฉันไม่ถามฉันจะถามถึงตระกูลนี้ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าแม่นางอย่าถามเลยคราวนี้นางก็เริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมไม่ให้ถามสุดท้ายคุยไปคุยมาผู้ชายคนนั้นก็ยอมบอกไปว่าคือเมื่อคืนน่ะฝนตกหนักและในตอนกลางคืนบ้านของเศรษฐีผู้นี้ได้ล้มลงมาทับคนในบ้านก็ได้แก่เศรษฐีภรรยาของเศรษฐีและบุตรชายของเศรษฐีร่างของสามคนนั้นยังถูกเผาอยู่ที่เชิงตะกอนอยู่เลยควันที่เผาอยู่ยังไม่จางหายไปเลยพอนางได้ฟังแบบนั้นสตินางก็หลุดเลยกลายเป็นคนวิกลจริตยืนตะลึงอยู่ตรงนั้น และก็ได้ลำพึงลำพันอยู่ตลอดว่าลูกของเราตายสามีเราก็ตายมารดาบิดาพี่ชายของเราก็ตายนางก็เดินไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดหมายเสื้อผ้าก็หลุดลุ่ยคราวนี้เมื่อชาวบ้านมาเห็นก็เข้าใจว่านี่คือหญิงบ้าก็เลยแกล้งก่อฝุ่นไปโรยบนศีรษะของนาง บางทีก็ขว้างด้วยก้อนดิน ส่วนนางนั้นก็เดินไปเรื่อยๆแบบคนไร้สติ เดินไปแบบไม่มีจุดหมาย คราวนี้นางได้เดินไปถึงที่ที่หนึ่ง ก็คือพระเชตวันมหาวิหาร ในขณะนั้นพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมอยู่ อยู่ๆนางก็เดินเข้าไปในนั้น เดินเข้าไปแบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ย พระพุทธเจ้าเห็นดังนั้นก็คิดในใจว่า เว้นแต่เราเสีย ผู้อื่นที่จะมาเป็นที่พึ่งของนางได้นั้นย่อมไม่มี ก็คือถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็ไม่มีใครแล้วที่จะช่วยนางได้ คราวนี้คนที่อยู่ในที่ตรงนั้นก็พยายามห้ามไม่ให้นางเดินเข้ามา แต่พระพุทธเจ้าก็ได้บอกว่าพวกท่านจงหลีกไป อย่าได้ห้ามเธอ ในคราวนั้นนางได้เดินเข้ามาใกล้พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับนางไปว่าจงกลับได้สติเถิดน้องหญิง ด้วยพุทธานุภาพตรงนี้ก็ทำให้นางนั้นคืนสติกลับมาได้ พอคืนสติกลับมาได้ นางก็เห็นว่าตัวเองนั้นมีเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ย ก็เกิดความอาย ในขณะนั้นก็ได้มีบุรุษคนหนึ่งในที่แห่งนั้น ก็ได้โยนผ้าเข้าไปให้นางได้ห่ม และนางก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระพุทธเจ้าได้ฟัง พระพุทธเจ้าก็ตรัสไปว่า ปตจารา น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่มีประมาณน้อย ถ้าเทียบกับน้ำตาของคนทุกข์ที่ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าตลอดสังสารวัฏนี้ ก็คือที่พระพุทธเจ้าบอกก็ให้นางปตจาราได้รู้ว่าที่เราร้องไห้กันอยู่ในตอนนี้ มันก็เป็นแค่ชาติชาติหนึ่งเท่านั้น ซึ่งพวกเรานั้นเกิดมาแล้วก็ร้องไห้แบบนี้มานับไม่ถ้วนแล้ว พวกเราเสียใจและได้พลัดพรากจากของรักของชอบมาหลายภพหลายชาติแล้ว น้ำตาที่พวกเราเคยร้องไห้มาตลอดสังสารวัฏนี้ ไม่ได้น้อยกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เลยเนี่ยทุกคนก็ลองคิดดูนะครับ ว่าเราเคยเกิดมาแล้วร้องไห้กี่ภพกี่ชาติแล้ว ร้องจนขนาดที่ว่าน้ำตาของเราเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ซะอีก พอพระพุทธเจ้าเห็นว่าความโศกเศร้าของนางปตจาราเบาลงแล้ว ก็เลยแสดงธรรมให้ฟังจนนางปตจาราบรรลุโสดาปัตติผล ส่วนที่นางได้ชื่อว่าปตจารา เพราะคำว่าปตจาราจะมีความหมายประมาณว่าผู้ที่กลับมาได้นะครับ น่าจะประมาณนี้ก็คือจากคนที่เป็นบ้าแล้วกลับมาเป็นคนที่มีสติได้ พอนางปตจาราบรรลุธรรมเป็นโสดาบันแล้วก็ได้ขอบวชเป็นภิกษุณี และพอเวลาผ่านไปก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด นี่แหละครับคือเรื่องของนางปตจาราเถรีจากหญิงที่เป็นบ้ากลับกลายมาเป็นภิกษุณีที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ และตอนนี้ช่องของผมจะทำคอนเทนต์เป็น2แบบนะครับ ก็คือเล่าเรื่องแบบนี้ และอีกคอนเทนต์ก็เป็นคอนเทนต์แนวช่วยเหลือให้ทานด้วยสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะสัตว์หมาแมวหรือผู้คน ถ้าช่วยได้เราก็จะช่วย ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่บัญชีนี้ได้เลยนะครับ เพื่อผมจะนำไปพัฒนาสร้างคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ให้มากยิ่งขึ้น ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบเรื่องราวของนางปฏาจาราเถรีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ